เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่าหมอเลี๊ยบ อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เลขาธิการพรรคพลังประชาชน และกลุ่มคนเดือนตุลา ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า และพรกฉุกเฉิน ระบุว่า รบโควิด สิบเก้า ว่าด้วยคณิตศาสตร์โควิด และพรกฉุกเฉิน หนึ่ง โรคโควิด สิบเก้า ซึ่งต่อไปนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่าโควิด เป็นโรคใหม่ เพิ่งอุบัติขึ้นในโลกของมนุษย์ได้เพียงสี่เดือน ความรู้เกี่ยวกับโควิดจึงมีน้อยมาก ต้องเรียนผิด เรียนถูก ไม่มีใครรู้จริง เราทุกคนต่างเป็นนักเรียนน้อย เพียงแต่บางคน บางประเทศ ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนด้วยราคาแพง สอง การทำนายอัตราการป่วยของโควิดมีหลายโมเดล แต่การทำนายด้วยกราฟเส้นตรง โดยใช้อัตราเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำนายที่คร่าวๆที่สุด ไม่มีหลักเกณฑ์ทางระบาดวิทยา ไม่มีการนำตัวแปรต่างๆมาประกอบการทำนาย เช่น วัฒนธรรม เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ความตื่นตัวในการป้องกันและควบคุมโรค มาประกอบการพิจารณา ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ แต่ก็มีโอกาสผิดพลาด สาม ตัวเลขของการทำนายจำนวนผู้ป่วยที่ปรากฏออกมาในช่วงต้นสัปดาห์ ทำให้เกิดความตื่นตระหนก เพราะทำนายว่าในวันที่ สิบห้า เมษายน หากเราไม่ทำอะไร จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน และมีผู้ป่วยโควิด สามแสนห้าหมื่น คน ตาย เจ็ดพัน คน หากร่วมกันอยู่บ้าน ใช้มาตรการแรง จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน และมีผู้ป่วยโควิด สองหมื่นสี่พัน คน ตาย สี่ร้อยแปดสิบห้า คน สี่ แต่ปรากฏว่าตัวเลขผู้ป่วยใหม่ย้อนหลัง สี่ วัน ที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงออกมา มีประมาณ หนึ่งร้อย รายเศษทุกวัน ไม่มีการเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใด ยกเว้นวันที่มีผู้ป่วยใหม่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายเกิดขึ้น ทั้งนี้เป็นเพราะมีการเปลี่ยนเกณฑ์ในการวินิจฉัยผู้ป่วย จากที่เคยต้องยืนยันด้วยการตรวจเชื้อสองครั้ง เปลี่ยนเป็นยืนยันด้วยการตรวจเชื้อเพียงครั้งเดียว ทำให้ตัวเลขพุ่งสูงขึ้นมากในวันนั้น เพราะเป็นการเอาตัวเลขสองวันมารวมกัน แต่หลังจากนั้นจำนวนผู้ป่วยใหม่ก็ลดลงมาเหลือวันละหนึ่งร้อยกว่าๆเล็กน้อย ติดต่อกันมา ห้า หากลองคำนวณว่ามีจำนวนผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนทุกวัน เหมือนที่เพิ่มมาในช่วง สามถึงสี่ วันนี้ จนถึง สิบห้า เมษายน จะมีผู้ป่วยสะสมประมาณ สามพันถึงสามพันห้าร้อย คน และถ้ามีผู้เสียชีวิตที่อัตรา สองเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับเสียชีวิต หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน หก ตัวเลขในข้อ ห้า ไม่ต่างนักจากที่นักระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรค เคยทำนายไว้ว่า ผู้ป่วยสะสมก่อนวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเท่ากับประมาณ สองพันห้าร้อย คน เจ็ด ประเทศไทยควบคุมโรคโควิดได้ผลดีมาตลอด ตั้งแต่เดือนมกราคม และกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนเคยมีการตั้งคำถามว่ากระทรวงสาธารณสุขปิดบังตัวเลขหรือไม่ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่เป็นเช่นนั้น เพราะมั่นใจในความเป็นมืออาชีพของนักระบาดวิทยาในกรมควบคุมโรค แปด จุดเปลี่ยนของสถานการณ์โควิดในไทย เริ่มต้นจากเวทีมวยลุมพินี เมื่อวันที่ หก มีนาคม ซึ่งเกิด super spreader คล้ายกับผู้ป่วยรายที่ สามสิบเอ็ด ของเกาหลีใต้ และนำมาซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อมากมายหลังจากนั้น เก้า เราโชคดีที่คุณแมทธิวดีน ซึ่งได้รับเชื้อและเปิดเผยว่าตนเป็นโรคโควิดทันทีที่มีการยืนยันผล เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ทำให้มีการสอบสวนโรค ย้อนกลับไปถึงผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น และสกัดกั้นการแพร่ระบาดได้ผลพอสมควร เร็วกว่าที่เกิดในกรณี super spreader ของเกาหลีใต้ สิบ สถานการณ์โควิดในไทยวันนี้จึงคล้ายคลึงกับเกาหลีใต้ ดังนั้น น่าศึกษาวิธีการที่เกาหลีใต้ใช้ในการควบคุมโรคโควิด ว่าเขาใช้วิธีอะไรบ้าง สิบเอ็ด เกาหลีใต้เน้นอยู่สี่เรื่องคือ กอไก่ การตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยถึงกว่า สามแสน คน ขอไข่ การกักตัวกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ สิบสี่ วัน คอควาย การปูพรมค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย งองู Social Distancing ไม่มีการปิดเมือง ยกเว้นเมืองแทกู ซึ่งเป็นแหล่งระบาดของโรคโควิด ไม่ห้ามการสัญจรระหว่างเมือง ไม่มีเคอร์ฟิว แต่เน้นเรื่องการใส่หน้ากาก และการล้างมืออย่างจริงจัง สิบสอง มาตรการที่สำคัญยิ่งของเกาหลีใต้อีกประการหนึ่งคือ การเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น สิบสาม หากพิจารณาจากมาตรการต่างๆที่เกาหลีใต้ทำ มาตรการเหล่านั้นสามารถปฏิบัติการอย่างจริงจัง ด้วยพระราชบัญญัติโรคติดต่อ โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉิน สิบสี่ ที่น่าเป็นห่วงคือ พรกฉุกเฉินอาจสร้างบรรยากาศแห่งความกลัว ทำให้สื่อมวลชนและประชาชนไม่กล้าแสดงความเห็น ประชาชนไม่กล้าแจ้งเหตุที่ตนกังวลและต้องการให้รัฐบาลแก้ไข ประชาชนไม่กล้าร้องเรียนปัญหาที่พบเห็นในการควบคุมโรค การร้องเรียนแบบที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในเรื่องหน้ากากอนามัยยังจะทำได้หรือไม่ แพทย์และโรงพยาบาลจะยังแจ้งความเดือดร้อนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ได้หรือไม่ ประชาชนจะร้องเรียนเรื่องการปฏิบัติงานที่หละหลวมของเจ้าหน้าที่ได้หรือไม่ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วคือ กรณีการโพสต์เรื่องปัญหาการขาดประสิทธิภาพในการคัดกรองผู้เดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิ แทนที่ผู้โพสต์จะถูกจับ แต่เขาควรได้รับคำขอบคุณ หรือได้รางวัลด้วยซ้ำไปไม่ใช่หรือ รัฐบาลไม่ต้องจ้างผู้ตรวจสอบ แต่มีประชาชนช่วยตรวจสอบไม่ดีกว่าหรือ สิบห้า ผลกระทบทางเศรษฐกิจจะยิ่งรุนแรงขึ้น ถ้ามีการบังคับใช้มาตรการเคอร์ฟิว มาตรการห้ามเดินทางระหว่างเมือง หรือมาตรการอื่นๆ ที่ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในช่วงเวลายาวนานถึง สามสิบหก วัน นานกว่าระยะเวลา ยี่สิบสอง วัน ที่ปิดโรงเรียน ร้านค้า ศูนย์การค้า ซึ่งส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจมากอยู่แล้ว และพรกฉุกเฉิน ยังใช้บังคับหลังจากสิ้นสุดการปิดโรงเรียน มหาวิทยาลัย ศูนย์การค้า ห้างร้านต่างๆอีกถึง สิบแปด วัน สิบหก สิ่งสำคัญยิ่งกว่าที่รัฐบาลต้องทำคือ การรณรงค์ Social Distancing อย่างจริงจัง การจัดหาหน้ากากให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ ระหว่าง ยี่สิบสอง วันที่ปิดทำการแหล่งชุมชนต่างๆ การจัดหาแอลกอฮอล์เจลเพื่อล้างมือ ให้ประชาชนหาซื้อได้อย่างสะดวก การตรวจคัดกรองผู้ป่วยอย่างจริงจังกว้างขวาง โดยลดหย่อนเกณฑ์ในการตรวจ พี ซี อาร์ การปูพรมค้นหาผู้เสี่ยงต่อการรับเชื้อ และให้กักกันตัวเอง สิบสี่ วัน มาตรการข้างต้นนี้เท่านั้น ที่จะต้องใช้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ไม่ใช่เคอร์ฟิว ไม่ใช่การห้ามสัญจรระหว่างจังหวัด ซึ่งไม่ได้ผลนักในการควบคุมโรค และไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องยาวนาน ในชั้นนี้ผมเห็นด้วยกับมาตรการ Mild Lockdown ซึ่งผมเรียกว่าหรี่ไฟเมือง หรือตรึงเมือง แบบที่ฮ่องกง สิงคโปร์ และกรุงเทพมหานคร ทำก่อนประกาศพรกฉุกเฉิน แต่ไม่เห็นด้วยกับ Massive Lockdown หรือปิดเมือง แบบที่อู่ฮั่นทำ สิบเจ็ด ถ้ารัฐบาลมีปัญหาประสิทธิภาพ และเอกภาพในการทำงาน ก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องแก้ไขการบริหารจัดการภายในกันเอง แต่ไม่ใช่ด้วยการออกพรกฉุกเฉิน แล้วออกมาตรการที่อาจกระทบกับวิถีชีวิต และเศรษฐกิจของคนไทย หกสิบห้า ล้านคน และการออกพรกฉุกเฉิน ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าปัญหาประสิทธิภาพในการควบคุมโรคจะได้รับการแก้ไข สิบแปด โควิดไม่น่ากลัว ถ้าไม่ประมาทและป้องกันควบคุมอย่างถูกวิธี เหมือนที่ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ดำเนินการอยู่ แต่ที่น่ากลัวคือ ความไม่เข้าใจองค์ความรู้เรื่องโควิด ของผู้รับผิดชอบ และการไม่ติดตามข้อมูลโควิดที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน การรับมือโควิดอย่างสเปะสปะ ขาดการวางแผน และไร้ประสิทธิภาพ และการไม่รับฟังเสียงสะท้อนของประชาชน ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เฟซบุ๊ก คุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีค่ะ